สวัสดีค่ะมาเจอกับนุ้ยนะคะที่ร้านแตงโมคาร์นะคะที่นี่นะคะเหมือนเดิมค่ะรถเดิมรถบ้านนะคะบอกเลยว่าเราการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากร้านแตงโมคาร์เลยว่าของเรานะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรับประกันไม่มีตัดต่อชัสซีใดๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอาใจคนที่กำลังถามหากันมาเยอะมากเลยกับ รถสายครอบครัวนะคะวันนี้เข้าแล้วนะคะสำหรับรถ HR-V ค่ะ HONDA HR-V คันนี้นะคะบอกเลยว่าที่อยู่ข้างๆนุ้ยนี้นะคะได้ความเดิมจริงๆนะคะน็อตเดิมหน้าเดิมหลังเดิมเลยค่ะลูกค้าบอกเลยว่าสียังเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะอ่ะนุ้ยขออนุญาตนะคะพามาดูน้องกันเลยค่ะสำหรับเจ้า HR-V คันนี้นะคะนี่เนาะกระจังหน้าจะมาสีดำแบบนี้เลยนะคะจะมีไฟตัดหมอกมาให้และที่สำคัญคันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์หน้าให้แล้วอีกหนึ่งจุดนะคะด้านละหนึ่งจุดเนาะคันนี้การันตีว่ารถเดิมจริงๆลูกค้าดูนะคะอันนี้คือร่องรอยเนาะฝากระโปรงนะคะได้ความเดิมจริงๆยังมีรอยอยู่นิดๆนะคะแต่ลูกค้ามาดูรถก่อนถ้าลูกค้าอยากจะให้เราทำนะคะเรายินดีรับประกันแล้วก็ทำให้ลูกค้าแน่นอนแต่อันนี้เพื่อบอกว่าบ่งบอกว่ารถเดิมจริงๆว่าไม่มีการทำสีนะคะสำหรับฝากระโปรงตัวนี้นะคะมากับด้านข้างเลยค่ะมากับแม็กลายใบพัดสวยงามแบบนี้เลยนะคะอ่ะมาดูกันต่อเลยค่ะจะมีไฟเลี้ยวนะคะสำหรับด้านข้างด้วยตัวนี้นะคะขอบด้านล่างอ่ะมากับชุดแต่งนะคะโมดูโลเลยเนาะสำหรับด้านข้างที่เป็นสี silver นะคะตัวนี้เลยเป็นชุดแต่งเนาะตัวนี้เป็น keyless กุญแจนะคะสามารถขึ้นลงเปิดประตูได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะมาเรามาขออนุญาตเปิดด้านในให้ดูเลยค่ะนี่ระบบนะคะอย่างแรกก็เป็นระบบ Energy Push Start แบบนี้เลยนะคะสามารถ สตาร์ทรถได้ง่ายดายเนาะแล้วก็ระบบแอร์ตัวนี้เป็นระบบแอร์ดิจิตอลอย่างนี้เราแค่สัมผัสค่ะปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้โห ง่ายดายจริงๆมาพร้อมกับนี่เลยค่ะจอนะคะจะเห็นเลยว่าเป็นของ Honda โดยตรงเลยนะคะตัวนี้สามารถทัชสกรีนนะคะหรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้เป็น iPod ได้นะคะแล้วก็ เอ่อสามารถเล่นนะคะในส่วนของตรงนี้ได้เลยเนาะนี่เป็นทัชสกรีนแบบนี้เป็นจอโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ HR-V ปี สองพันสิบห้า นะคะเป็นตัว อี แอล ลูกค้าอยากจะให้ลูกค้าดูนิดนึงสำหรับตัว อี แอล นะคะเราจะมีเอ่อออปชั่นอะไรมาให้บ้างนะคะอย่างแรกค่ะสำหรับเบาะนะคะตัวนี้มากับเบาะหนังเลยค่ะที่ด้านข้างนะคะจะขนาบกับตัวเราแบบนี้เลยเนาะแล้วมาพร้อมกับนี่ค่ะ เออ นี่ อ่ะ นี่ค่ะ มากับซันรูฟนั่นเองเนาะ ตัว อี แอล ค่ะ คันนี้นะปี สองพันสิบห้า มีซันรูฟนะคะ สามารถเปิดได้สองชั้นแบบนี้เลยนะ อ่า นี่เลยค่ะ อ่ะ โอเค นะคะ และมาพร้อมกับตัวระบบเบรกนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้าเนาะส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ สามารถปรับโหมด control หรือว่าปรับวิทยุนะคะ ต่อบลูทูธอะไรได้เลยเนาะ มาพร้อมกับนี่เลยจ้า Paddle Shift นะคะ ที่ทุกคนชอบใช้แล้วก็ตามหากันมากเลย สำหรับคันนี้ปี สองพันสิบห้า นี้บอกเลยค่ะ มากับไมล์แท้ๆเลยนะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ไม่เยอะ ถือว่าไม่เยอะกับรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่ ที่เปิดนะคะก็แบบน่ารักมากเนาะ เปิดจากด้านบนเนาะ และเบาะนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะนี่ เออ เบาะนะคะยังใหม่อยู่เลย มีที่เท้าแขนให้ลูกค้าด้วยเนาะ ไปมาดูด้านท้ายของน้องกันหน่อยค่ะสำหรับแฮชแบ็กนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นทรงแฮชแบ็กก็คือเป็นทรงห้าประตูนั่นเองนะคะ ไฟไฟหลังนะคะ ก็จะค่อนข้างใหญ่แบบนี้เนาะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ สปอยเลอร์กับไฟเบรกดวงที่สามให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ด้านหลังนะคะ ยังมีเซ็นเซอร์ถอยให้อีกด้วย แล้วก็เป็นชุดแต่งเดียวกันเลยนะคะ นี่มีกล้องถอยให้ด้วยนะ เพราะว่าตัว อี แอล นะคะ มีจอให้ มีซันรูฟ แล้วก็มีกล้องถอยให้นะคะ มาดูกันหน่อยค่ะ นี่ ห้องเก็บสัมภาระของ HR-V นะคะ ค่อนข้างใหญ่นะลูกค้านะ และเบาะนะคะ ยังสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองนะคะ การันตีได้ว่ารถสวยๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยเนาะ บอกเลยว่าว่าคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า จัดได้เต็ม กู้ได้เต็ม เครดิตดีออกรถเพียง เก้าสิบเก้า บาทกับนุ้ยได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด นะคะสำหรับ HR-V คันนี้รถบ้านลูกค้าดูเป็นซื้อสดไม่มีแวตนะคะ รีบตัดสินใจและรีบโทรเข้ามาได้เลยค่ะ คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนสองห หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กับรถปี สองพันสิบห้า ตัว อี แอล ออปชั่นเต็ม ออปชั่นแน่นนะคะ ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน เท่านั้น นะคะ ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน เท่านั้น ใครสนใจติดต่อนุ้ยมาได้เบอร์ที่บอกไปแล้วก็เบอร์ที่น้องเขาปักหมุดไว้ให้เลยนะคะ ของเรานะคะบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นให้เอาไปเลยบอกเลยน้ำมันเต็มถังแบบล้นล้นถังเลยนะ และอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องสนใจค่ะลูกค้ากริ้งกลางโทรเข้ามาหานุ้ยอย่างเดียวเลย เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปถึงบ้านคุณเลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างใดไม่มีเรียกเก็บแต่อย่างใดนะคะ ใครที่กำลังหารถครอบครัวสไตล์แฮชแบ็กแบบนี้นะคะ มาเลยค่ะ ต้องไม่พลาดไม่ได้มีคันเดียว เฮช อาร์ วี เรามีเยอะมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ